พูดถึงการ ภาวนา ปฏิบัติ กรรมฐาน อุบายวิธี ให้จิตของเราสงบ อาจจะเกิดความสงสัย สมถะ กรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานเป็นอย่างไร อุบายวิธีที่ให้จิตของเราสงบนั่น เรียกว่าสมถะ ภาษา สงบ ความสงบนี้มันสงบจาก การ กดกิเลสเอาไว้ก่อน ยังไม่ได้มีความรู้ ตามความเป็นจริง ยังไม่ได้รู้รูป นามว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ยังไม่ได้ทำลายกิเลส กิเลสยังอยู่ท่านยังเปรียบเทียบ เหมือนกับเอาก้อนหิน มาทับหญ้าเอาไว้ ถ้ายกก้อนหินออกมาเมื่อไร หญ้านั้นจะเจริญงอกงามขึ้นมาอีก ความสงบของจิตก็เหมือนกัน สงบได้เพราะเราอบรมจิตให้ อยู่ในอารมณ์อันเดียว เช่นเรารู้ลมหายใจเข้าออก ก็ตาม จะต้องคำบริกรรมภาวนาพุทโธ ให้จิตมันนิ่งดิ่งลึก ไม่ให้ความคิดนึกมันปรุงแต่งออกมา จากใจ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าง่ายนะ เราลองทำดูก่อน ถึงจะเป็นการ ข่มกิเลสเอาไว้ข่มนิวรณ์ห้าเอาไว้ ข่มตัว ราคะโทสะโมหะ ที่เราเรียกว่า กามฉันทะพยาบาท ความง่วงความฟุ้งซ่านความหงุดหงิดความสงสัย ห้าประการนี้มันเป็นอุปสรรคขัดขวาง แม้จะสงบ เรานั่งอยู่คิดไปสารพัดเรื่อง แม้เราสวดมนต์จิตก็ยังปรุงแต่งไปในเรื่องต่างๆอีก เป็นอย่างนี้ เราฝึก ถ้าเราไม่ฝึกจิตก็เป็นอย่างนี้ตลอดไป จะมากขึ้นด้วย เราจะต้องมาฝึกจิตก่อน อบรมจิต ด้วยกรรมฐานด้วยสมถกรรมฐาน ส่วนวิปัสสนาวิแปลว่ารู้แจ้ง นะรู้แจ้งเห็นจริง ปัญญา มันจะเกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังนี่ก็ปัญญา เอาไปคิดพิจารณาอีก ก็เข้าใจ อย่างรูปร่างกายรูปนามว่า รูปนี้ไม่เที่ยง ทนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ของเรา เราฟังแล้ว ในแรกๆเราก็จะมีความกัดขัดแย้งในใจ ในใจยังไม่ยอมรับ ต่อมาเราก็ยอมรับขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง ว่าไม่ใช่ของเราจริงๆ นะแต่แล้ว เมื่อ เรารับรู้อารมณ์ทั้งหลายเข้ามา ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันก็เกิด กิเลสขึ้นมาอีกแล้ว เกิดความโลภความโกรธความหลง ซึ่งเราก็ไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นมาละเกิดขึ้นมามันเป็นทุกข์ไง นะทุกข์มีเพราะเหตุเกิดจากเหตุปัจจัย ทุกข์ก็เกิดขึ้นมา หมดเหตุหมดปัจจัยทุกข์ก็ดับไป เอาจริงๆแล้วทุกข์มันก็ไม่ใช่เราของเรา เป็นธรรมชาติ แล้วก็มีเหตุปัจจัยก็เกิด หมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับ แต่ตอนจิตนี่มันไม่รู้เรื่องมันก็ไปยึดเอาเป็นเรา มันก็เลยเป็นทุกข์ไปด้วยนะ แต่ตัวทุกข์จริงๆเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร เป็นสภาวธรรมแต่จิตไปยึดเอานั่นแหละก็กลายเป็นเราเป็นทุกข์มันผสมแล้วเข้าไปเอง ปัญญาไม่เกิด นั้นปัญญาเกิดจากการฟังเลยเรียกว่าเป็นปัญญาระดับ มาไปคิดพิจารณากันนะ อย่างนักปฏิบัติก็ เคยบริจาคเลือด เห็นเลือดที่ออกมาจากร่างกายนี้มันก็ไม่ใช่เราก็คิดได้ แต่บอกเลือดในร่างกายไม่ใช่เรามันคิดไม่ได้ มันหมดละหมดกำลังมันจะเป็นเราอยู่นั่นแหละ ปัญญาเกิดจากความคิด จะเรียกว่าปัญญาเกิดจากการภาวนา ทำให้เจริญขึ้นมาอีกรู้แจ้งขึ้นมา จะนิ่งๆนะจิตเรามันนิ่งแล้วก็รู้ขึ้นมากันนะ เกิดความรู้ความเข้าใจเข้ามาแล้ว เนี่ย แต่อาศัยอะไรอาศัยการฟังก่อนเหมือนกัน นี่เราจะมาฟังธรรมะก็อาศัยศรัทธาใช่ไหม มีศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า คนที่ไม่มีศรัทธาก็ไม่มาฟังธรรมะหรอก ดูหนังฟังเพลงสบายใจ เกิดขึ้นมาก็ต้องการเป็นอย่างนั้นนะเพลิดเพลินสนุกสนาน ก็ไม่รู้อะไรไปมากกว่านั้น นี่นักปฏิบัติ เมื่อเข้าใจได้ระดับหนึ่ง เห็นว่าโลกมันก็ไร้สาระ ไม่มีอะไรที่จะ เที่ยงแท้แน่นอนอะไร ชีวิตนี้ มันก็ไม่แน่นอนซะแล้ว มันไม่มีอะไรจะเป็นของเราทั้งนั้น แล้วจิตไม่ได้ภาวนามันก็ไม่มีที่พึ่งที่พิงอะไร แสวงหาอะไรในโลกนี้ในที่สุดก็ตายไป นะเสียเวลามาก ไม่ยึดติดอะไรก็ลำบากอีก จิตจะไปเกิด ที่นั่นอีก พิจารณาดูแล้วแล้วก็เข้าใจแล้วก็เห็นก็ได้เห็นธรรมมา เห็นธรรมฟังธรรม เห็นธรรม ท่านผู้ที่เข้ามา ตั้งใจฟังธรรมะจะมีศีลห้าหรือศีลแปด แต่เราสนใจฟังธรรมะนี่สำคัญนะ เพราะว่า อาจจะมีเหตุการณ์ มีญาณ เกิดขึ้นมา เราก็ไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ ขณะฟังธรรมะ ทั้งความเป็นอนัตตา ก็ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีรูปไม่มีนาม ไม่มีคนพูดไม่มีคนฟัง หรือวัตถุสิ่งของทั้งหลายมันก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย เห็นเป็นธาตุตามธรรมชาติและความว่าง ทุกอย่างที่มีชื่อเป็นสมมติ เมื่อจิตมันรวมเข้ามาเนี่ย จิตมันรวมเข้ามาแล้ว มันจะเห็นนะ มันจะเห็น อีกด้านหนึ่ง บางก่อนเราก็เห็นว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆ เป็นบ้านมีบ้านมีคนมีรถมีผู้หญิงผู้ชาย มีสัตว์ ใช่ไหมมีมนุษย์มีสัตว์มีคน มีเรามีเขา มีต้นไม้มีท้องฟ้ามีแม่น้ำ มีศาลามีตึกรามบ้านช่อง แล้วก็มีสีสันทั้งหลายมีชื่อ เราก็รู้จักสมมตินี้มาก็ตั้งแต่เรา รู้ความนั่นแหละ แล้วเขาสอนมาเราก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย เออ เห็นเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เมื่อเรามาปฏิบัติเนี่ย มาฟังธรรม จิตมันรวมเข้ามาแล้ว เกิดความรู้ขึ้นมาอีกชนิดหนึ่ง มันไม่ใช่เรา มันไม่มีเรามีเขาไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่มีสีสันอะไร เออ วัตถุสิ่งของทั้งหลายก็สมมติทั้งนั้น เห็นนี่ก็ความเห็น เมื่อความเห็นอย่างนี้เกิดขึ้นมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดเห็น จากที่เราเข้าใจ มาแต่นานนะมันเปลี่ยนได้ ว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ตรงนี้ศรัทธา ตั้งมั่นขึ้น ปีติ เกิดขึ้นเพราะ จิตเราได้ทำลายกิเลสไปบางส่วน จิตมีความรู้กิเลสมันก็ดับไป จิตก็สว่างไสว มอง สิ่งที่เคยเห็นก็เป็นธรรมะไปซะแล้ว ยิ่งชีวิตคนมันก็จะต้องตายเร็วๆนี้ เห็นคนในโลกมันอยู่ใน เรือนที่ไฟไหม้มันจะต้องตายหมด ไม่ต้องเข่นฆ่ากันไม่ต้องทำสงครามกันอะไรหรอก ไม่ต้องเบียดเบียนกันมันก็ตายอยู่แล้ว ความตายมาใกล้ๆ ใครก็ตามมาเห็นอย่างนี้ก็ต้อง แสวงหาธรรมเพิ่มขึ้นไป มันคงในธรรมะ เพราะว่าปัญญา ภาวนามยะ ปัญญาเกิดขึ้น เข้าใจชัดไม่สงสัย มันเป็นกำลังเป็นพลังใช่ไหม ศรัทธา มันตั้งมั่นเมื่อก่อนศรัทธาเหมือนกันศรัทธาแบบ มุ่งมั่นเนี่ย ด้วยความเชื่อ ปัญญาก็มีแต่มันยังน้อยอยู่ ความเพียรก็มีมุ่งมั่นอยู่ แต่เมื่อทำให้เห็นอย่างนี้ศรัทธาปัญญาวิริยะมันก็มา ในขณะนั้นสมาธิมันตั้งมั่นได้ดี กายเบาจิตเบามากอิ่มใจ สุขใจ มีสติ เข้าใจเลย นั้นผู้ที่ปฏิบัติ ก็จะเข้ามาถึงจุดอย่างนี้ อาจจะเห็นมากเห็นน้อยแตกต่างกันไป ตามกำลัง เห็นอย่างนี้แล้วก็ มุ่งเดินหน้าปฏิบัติละ แล้วเราเห็นโทษเห็นไปในวัฏสงสาร ก็จะเข้ามาปฏิบัติ มีศีลห้าเป็นปกติ มีกำลังก็จะมีศีลแปดศีลสิบเข้ามาได้ เป็นพระขาวก็ได้ ถ้าเป็นฆราวาสก็ถือศีลแปดเป็นพระขาวในใจ ไม่ได้นั่งไม่ได้ใส่ชุดขาวก็เป็นพระขาวแล้ว อย่างวันนี้ก็ นะมีพระขาวสองรูป ชาวเยอรมันชาวอาร์เจนตินาก็มาบวชเป็นพระขาว ถือศีลแปดฝึกจิต นะฝึกจิตเอาจริงจัง ต้องการความสงบ ว่ามันเป็นยังไง ถ้าเราต้องการความสงบเราต้องพยายามเจริญสติให้มาก ไม่สติความระลึกได้ใจมันคิดไปมากเราก็ต้องมาเปลี่ยน เอาใจมาระลึกในพุทโธธัมโมสังโฆ มาสวดมนต์ ทำทุกวิธีทางนะให้จิตมันรวมเข้ามาให้ได้ เราจะมานั่งสมาธิจะมาพุทโธธัมโมสังโฆอย่างเดียวบางที แม่มันไม่ยอมรับเนี่ย จิตมันดื้อ ให้อยู่กับพุทโธมันก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้สงสัยอีกแล้ว มันจะไปได้หรือเปล่าพุทโธอย่างเดียว มันขัดขวางเนี่ยความคิดเนี้ยเป็นมาร สังขารละมัน ขัดขวางเราไม่ให้เราทำ แล้วมันต้องแน่วแน่เลยนะ เออ อย่างครูบาอาจารย์นั่นก็ฝึกกันมา หลวงปู่เหรียญก็ท่องอิติปิโสภควาเจริญพุทธานุสติ ในที่สุดแล้วครูบาอาจารย์บอกมันไหนอารมณ์ไป ให้เหลือพุทโธคำเดียวท่านก็พุทโธได้แล้ว คราวนี้จิตมันก็รวมก็สว่างไสว จะสงบได้ แต่คิดถึงความตายชีวิตไม่แน่นอนความตายของแน่นอน กายเบาจิตเบาก็มาได้ เราจะท่องเกสาโลมานะขาทันตาตาโจก็ได้ตาโจทันตานขาโลมาเกสา จิตรวมเข้ามาเหลือเกสาเกสาเกสาสงบนิ่งก็ได้ อืม ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ใจเข้าพุทหายใจออกโธ ในสุดจิตก็นิ่งพุทโธก็หายไปกายเบาจิตเบา มือไม้หายไปปิติเกิด ความสุขเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาได้ จิตรวมเข้ามาแล้วมันก็รู้ความจริงไม่ใช่เรา ของเราเนี่ย เออร่างกายนี่มัน ไม่ใช่ใคร ไอ้ที่ว่าเป็นเรา หลง มีเขาก็หลง ถ้ารู้เท่าทันไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีใครมาไม่มีใครไปไม่มีใครพูดไม่มีใครฟัง ไม่มีใครว่าเราและไม่มีใครถูกว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย เราต้องจับจุดนี้ได้ให้เข้าสู่ความว่าง อย่างนี้มันก็จบอะ ถ้ามันมีเรื่องนั้นปรุงแต่งเป็นคนนั้น คนนี้จิตมาเริ่มหลงแล้วเนี่ยเห็นไหม พอมีคนนั้นก็แสดงมีเราขึ้นมาแล้วเป็นประธานว่า ก็มีเขาขึ้นมา มีสัตว์มามีบุคคลขึ้นมาตัวตนเราเขา มีสุขมีทุกข์ ปัญญาก็ไม่เกิด งั้นมาฝึกจิตกัน ให้สงบไปได้ ก่อนนั่งสมาธิก็แผ่เมตตาไม่มีเวรไม่มีภัย ต่อใครทั้งนั้นแหละนะ เราเลือกเส้นทางแห่งความสงบไง เราก็ทำให้เต็มที่ ทำกรรมฐานพระกรรมฐาน ไปไหนก็ต้องมีกรรมฐาน ก็ต้องเป็นผู้ที่พูดน้อย นอนน้อยฉันน้อย เตือนด้วยความเพียร เดินทางก็อย่าพูดมากพูดเยอะไม่ได้ สำรวม นั่งรถนั่งลา นั่งเรือนั่งเครื่องบินสวดมนต์ อบรมจิตให้มันนิ่งเข้าไป เป็นโยมกรรมฐานก็เหมือนกัน เป็นพระขาวกรรมฐาน ไม่ใช่บวชง่ายๆข้ามน้ำข้ามทะเลมัน ต้องศรัทธามากพอสมควรเลย ผู้ที่จะบวชมันก็คิดรอบโลกนะ คิดทิ้งชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายหรอกนะ เออ มันทิ้งทั้งชีวิตมาแล้ว ทิ้งทุกอย่าง ตั้งใจ มุ่งมั่นเราก็ต้อง ทำให้ได้ สิ่งที่เราหวังไว้ต้องทำไม่ได้ เมื่อเราต้องมีจุด รับภาคกาสาวพัสนี้เพื่อทำนิพพานให้แจ้ง มันเป็นยังไงก็เราอยากจะรู้ ใช่ไหม ปฏิบัติความสงบเป็นยังไงวิปัสสนายังไงเออปัญญายังไงคือความรู้อนิจจังทุกขังอนัตตากับวิปัสสนา ก็หมั่นฝึกหมั่นทำ โดยสายการขัดเกลากันเอาข้อวัดก่อน การสวดมนต์เนี่ยก็ขัดเกลาเย็นๆไม่อยากจะมาสวดมนต์ต้องมา ขัดเกลากิเลสละ ทำวัดเช้าต้องทำให้ได้ซะก่อนเป็นมาตรฐานก่อนทำวัดเช้าได้ทำวัดเย็นได้ บิณฑบาตได้ปกติข้อวัดปฏิบัติ ช่วยเหลืองานสงฆ์ได้อย่างดี อันนี้ผ่านละ ผ่าน ยิ่งหัดสวดฝึกสวดมนต์ สวดพระปาติโมกข์ พระไทยก็ฝึกภาษาอังกฤษพระ ต่างประเทศก็ฝึกภาษาไทย ให้มันได้มีประโยชน์ ถ้าเราตั้งใจมันได้ ฝึกไปฝึกไปสี่ห้าปีก็ได้แล้ว เป็นที่พึ่งของหมู่คณะได้ด้วย ท่องหนังสือได้เข้าวัดปฏิบัติได้ มีข้อวัดที่ดีงาม นะก็พร้อมละนะสี่พรรษาห้าพรรษา ในสุดก็จะโตขึ้นไปโตขึ้นไปภาวนาตามป่าตามเขา ฝึกไปตามป่าช้าป่าช้าฝึกให้จิตสงบ มีประสบการณ์นะธุดงค์ละ รักษาธุดงค์ วันพระถือเนสชิกเอา มาเช้าโยมก็จะบอกเดี๋ยวชิกอยู่คนเดียว ทำได้ สู้ได้ ยิ่งเป็นพระในเรื่องผู้นำนะต้องตั้งใจดีๆมุ่งมั่นให้ดูให้ดี ทำเป็นปฏิปทาของเรา บางองค์ก็อาจจะทำละหกปีก็เคยทำมาละ สามเดือนก็เคยทำมาแล้วนะโยมพระก็เคยทำ ฝึกกัน เนี่ยปัญญามันเกิดแล้ว ศรัทธาปัญญาเกิด ความมุ่งมั่นเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น ผู้ที่บวชนี่มันไม่ใช่ง่ายละ มีพระขาวมาสองคนก็ดีใจ เอออันนี้จะเป็นสืบอายุต่ออายุพระศาสนา ข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยเนาะ คิดถึงในสมัยหลวงปู่ชานั่นนะ ท่านก็มีพระต่างประเทศมาบวช ยกนี้ ท่านก็แผ่เมตตากับวัดมาบจันทร์เอาไว้เนาะมีพระต่างประเทศมาเหมือนกันเพราะอะไรธรรมะธรรม มาธรรมะ เรียกว่า ถึงเป็นสัปปายะ อาจารย์สัปปายะ ผู้นักปฏิบัติเป็นสัปปายะสถานที่ อากาศอาหารอารมณ์สิ่งสำคัญก็คือธรรมะ สัปปายะ ปฏิบัติเราสงสัย ในข้อปฏิบัติก็มีครูบาอาจารย์แนะนำได้ มีเพื่อนที่เข้าใจกันแนะนำได้ ไม่ขัดข้องในภาษา แต่ยิ่งเมื่อข่าวบางท่านก็พูดภาษาไทยได้ก็ง่ายกันนะ ก็ง่ายขึ้น ฟังทั้งไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็เข้าใจอีก ชัดขึ้นอีก นี่ทำเถอะ สิ่งที่เราไม่คิดจะเกิดมันเกิดขึ้นมานะ เกิดขึ้นมาได้นะ ปีติธรรมเนี่ยเอา เกิดขึ้นมา เป็นเดือนก็ได้เป็นปีก็ได้มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ย เอออัศจรรย์นะ บางทีมันเย็นอยู่ในใจเย็นมากนะ อืมเย็นมันเราอยู่ในห้องแอร์แล้วแหละแอบสบายมากเลย ทุกทีตาเห็นรูปหูฟังเสียงอายตนะกระทบกัน มันเล่ามันร้อนนั่นก็เลยมันโลภมันโกรธมันหลงอยู่อย่างนั้นนะ สติตามไม่ทันปัญญาไม่มี ไม่พอ เพราะสมาธิไม่ตั้งมั่น ถ้าสมาธิตั้งมั่นดีๆเอาแม่ไม่อยากเห็นมัน มันจะชอบใจละแม่ มันช่วยได้เยอะนี่ อืม ไม่งั้นอย่าไปกลัวสมาธินะ อย่าไปกลัวติดสมาธินี่อย่าเพิ่งไปกลัวนะ สมาธิเอาไว้เพื่อช่วยปัญญาเกิด ไม่ใช่สมาธิมันลึกไปไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแบบนั้นไม่ใช่อย่างนั้น เป็นสัมมาสมาธิ ตั้งมั่นดีๆหนูมีปัญญา ที่จะพิจารณาจะเห็นในธรรมะได้ อาศัยการฝึกมา ฝึกไปฝึกไป มันจะเห็นเองแหละนิมิตทั้งหลายเนี่ยนะว่านิมิตร่างกายเป็น เออไม่สวยไม่งามก็เข้าใจได้กันมานะ แม้ที่แรกบางครั้งเห็นเลือดมันไหล อยู่ในคอของเราเกินเข้าไปมันเหมือนจริงเลยนะจะอาเจียนนะนะ ต้องเบาๆมากๆไม่ได้ นั่นจะอาเจียน มันปีนมันเห็นเป็นเลือดเลือด นิ่มเลือดมันไหลลงในลำคอเห็นปฏิกูลนะ ต่อมาก็พิจารณาได้ละ มันกายก่อนนี้มัน ไม่งามขึ้นมาจิตใจผ่องใส ได้เข้าใจความจริงอ๋อในความงามเป็นยังไง ความงามอยู่ที่ใจ เห็นใจไม่งามเห็นกายไม่งามเห็นใจมันงามผ่องใส เห็นความจริงแสดงว่าเรานี่มันหลงมานาน หลงมานานมันงาม มันสวยมันงามทุกอย่างผมก็ขนเล็บฟันหนังงามหมด ไอ้ที่ไม่งามก็ไม่เห็น หนังก็ปกปิดเอาไว้อีก ข้างในอวัยวะน้อยใหญ่มันไม่มีอะไรจะงดงาม มันมาจากไหนมันจาก กองดินกองน้ำนี่ เออ ไม่มีธาตุไฟมาหล่อเลี้ยงเท่านั้น ธาตุลมมันน้อยไปธาตุไฟหายไป แปรสภาพซะแล้วนี่ กลับคืนสู่ธาตุเดิมซะละ เห็นไหม ไม่อยู่กลับคืนสู่ธาตุเดิม เชื้อโรคทั้งหลายก็ทำหน้าที่แบคทีเรียย่อยสลาย คนตายก็ต้องเอาไปเผากันกันมันเชื้อโรคเยอะ เก็บเอาไว้ไม่ได้ หมดสภาพ ของเซลล์มันแล้วก็ต้องเอาไปทิ้งแล้วจะไปทิ้งขว้างไม่ได้ มันเชื้อโรคระบาดกันต้องเอาไปทำลายด้วยไฟ นี่เอง พิจารณาไปก็เห็น เห็นไม่งามเห็นเป็นธาตุแท้ๆโอ้เมื่อก่อนไม่เห็นไม่เห็นเป็นธาตุ มันเป็นตัวตนมันเหนียวมันแน่น พอเห็นเป็นธาตุมันก็บางลงไปบางลงไป เออ มันพิจารณาเข้าไปละเอียดเข้าไปอีก เอ้า มันมีสมาธินี่ สมาธิมันก็เริ่มพัฒนากันมา มีปิติ มีสุข โอ้ ไม่เคยมีความสุขขนาดนี้ สมาธิมันดีขนาดนี้เองเนาะ มันสุขใจมาก อิ่มใจหนักแน่นใจมันไม่บางเมื่อก่อน เมื่อก่อนใจมันบางๆ เจออะไรกระทบนิดนิดกระทบหน่อยมันก็หลุดแล้ว ต่อมาสมาธิมันตั้งมั่นได้ดีเนี่ย มันไม่ใช่ตั้งมั่นเฉพาะเวลานั่งนะ ยืนเดินนั่ง นอนมันก็มีสมาธิ ก็เบาลง เพราะกิเลสมันเกิดทางไหนนะ เกิดจากเจตนากระทบกันนี่แหละ เกิดความรู้สึกกิเลสเกิดมา แต่เมื่อมันมีสมาธิมีปิติ ก็ข่มกิเลสเอาไว้ได้ อ้าว ปัสนา หาว่ามันยึดถืออะไรตัวเราของเรา มันก็เห็นไม่มี พอเห็นไม่มีจริงๆมันว่าง จิตมันมันก็หลุดเข้าไปอีกโลกนะ มันหลุดไปอีกแห่ง สภาวะต่างกัน ก็เปรียบเทียบได้ ความยึดมั่นเป็นอย่างนี้ ความไม่ยึดมั่น เห็นจริงๆมันเป็นแบบนี้ เปรียบเทียบได้ชัดเจน ไอ้ที่เคยสงสัยอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง นะ การปฏิบัติมันหายหมดแล้วมาถึงตรงเนี้ย มันจะไม่มีแล้ว เข้าใจแจ้งชัด อืม ก่อนเราอาศัยปฏิบัติก่อน อาศัยการอ่านการฟัง เหมือนกับเห็นพระนิพพานอยู่ใกล้ๆเหมือนกัน หลายวันเข้าหลายวันว่ากิเลสมันก็เข้ามาครอบครองใจเราเองอะครอบครอง ใจอีกไม่เห็นอีกแล้ว แต่เมื่อเราไม่เห็นชัดๆอย่างนี้ มันมั่นใจไหม มันมั่นใจขึ้นมาได้ กำลังมันมี นั่งสมาธิก็สงบนิ่งพิจารณากายใจมันก็ว่าง ไม่สงสัยแต่ละ ที่ครูบาอาจารย์สอนมาทั้งหมดมันตรงนี้เอง อ่านธรรมะมาก็มากก็ตรงนี้เอง นะ ในที่สุดเถอะ เพียงรู้เท่านั้นเอง นะรู้เป็นธาตุธรรมชาติเมื่อเกิดความรู้มองไม่ใช่เราขึ้นมาเป็นอนัตตานะ แจ้งชัดอ้าวอันนี้แหละ ตัดภพตัดชาติได้ มันน้อยลงน้อยลงทีเดียวแหละ นะ ถ้าเราทำมันจิตมันเป็นสมาธิมันดีนี่มันเป็นหนึ่งนะ มันชอบคิดปรุงแต่งเมื่อเราทำสมาธิได้ดีมันมันไม่คิดนะ คนเราเนี่ยก็แปลกแปลกเหมือนกันให้กิเลสเนี่ย พอจิตมันนิ่งดีมันอยากให้จิตคิดอีกแล้วเอ้า จิตเขาไม่คิดก็อยากให้เขาไปคิดอะไรก็นิ่งคิดอะไรไม่ออก มันนิ่งเป็นหนึ่งอ่ะเออบางคนก็ก็ผ่านมาก็เอานี้แหละมันเป็นหนึ่ง อืม มันเป็นหนึ่งนิ่งอีกไม่รู้จักแล้วเนี่ยเอา รู้จักแต่มันคิดเหมือนกัน พอมันหยุดคิด จริงจังแล้ว ไม่เข้าใจว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกัคตา องค์ของปฐมฌานนะ นั่นก็มี แต่ว่าปฏิบัติก็ไม่ต้องคิดว่ามันจะถึงเมื่อไหร่หรอก นะทำไป เป็นฆราวาสก็ทำความดี ให้ทานรักษาศีลภาวนาไว้ปฏิบัติมีสติ เออทำครัวอยู่ก็มีสติทำงานอยู่ก็มีสติสวดมนต์ภาวนามากๆเดินไปเดินมามีสติ มีลูกประคำเอาสวดมนต์นับลูกประคำ สวดอิติปิโสร้อยแปดทำมากๆเถอะทำให้จิตมันนิ่งมันสงบนั่นแหละ ปีติเกิดถ้ามานั่งสมาธิปีติมันเกิด เกิดมาถึงความสงบไปได้ ไม่หยุด นะมุ่งมั่นนะต้องทำให้พากันฝึกอบรมนะ ทุกท่านให้ตั้งใจกัน